นัตถิโลเกอนินทิโต ผู้ไม่ถูกนินทา ย่อมไม่มีในโลก การถูกนินทา กล่าวหา หรือใส่ร้าย เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะไม่มีใครบนโลกใบนี้ไม่ถูกนินทา อริสโตเติล นักปราชญ์ชาวกรีก ได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ซึ่งหมายความว่า มนุษย์จะมีชีวิตโดยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า มีความเกี่ยวข้องกันและกัน และมีความสัมพันธ์กันในหมู่มวลสมาชิก ดังนั้นการนินทา กล่าวหา หรือใส่ร้าย จึงเกิดขึ้นได้ในหมู่มนุษย์ เมื่อถูกนินทา กล่าวหา หรือใส่ร้าย ไม่มีใครหรอกที่จะไม่รู้สึกอะไร บางคนอาจเจ็บปวดกับการที่ถูกกระทำ แต่ที่เจ็บปวดมากกว่า คือเราทำร้ายตนเองด้วยการเก็บคำพูดของคนที่ไม่หวังดีต่อเราเอามาคิด บางคนพูด พูดด้วยความสนุก ความสะใจ ความอิจฉาริษยา แล้วกลับไปนอนหลับสบายอยู่ที่บ้าน ส่วนตัวเราที่ถูกกระทำกลับเก็บเอาคำพูดของเขามานอนคิดทั้งคืน จนเสียสุขภาพ แล้วเราจะทำอย่างไรเมื่อถูกนินทา กล่าวหา หรือใส่ร้าย เมื่อเราถูกนินทา กล่าวหา หรือใส่ร้าย ให้เราเมินเฉยต่อคำเหล่านั้น ทำใจเราให้สงบ ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องยาก เพราะอะไรที่เกิดขึ้นกับใจ มันมักจะหายยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้เลยนะคะ เราลองฝึกไปด้วยกันนะคะ เมื่อเรารับรู้ว่าตัวเราถูกนินทา กล่าวหา หรือใส่ร้าย ให้เราทำจิตใจให้สงบ ด้วยการหยุด ไม่โต้ตอบ แม้ในใจเราจะวุ่นวายขนาดไหน แต่ถ้าเราทำได้ มันจะดีมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เรานั่งนิ่งๆ ในที่สงบ หลังจากที่เราสงบร่างกายของเราได้ ให้เราดูจิตใจของเรา พยายามปล่อยวางให้ได้ ด้วยการสูดลมหายใจลึกๆ ดูลมหายใจตัวเอง หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รับรู้ลมหายใจของเราให้ได้ เราจะสามารถหยุดความคิดของเราได้ เพราะใจเรากำลังจดจ่อกับลมหายใจของเรา เมื่อใจเราสงบแล้ว ให้เราแผ่เมตตาจิตไปที่บุคคลนั้น ไม่ผูกเวร ไม่มีพยาบาท ปล่อยให้คำพูดของคนเหล่านั้นเป็นเพียงความว่างเปล่า ถ้าเราทำได้ ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบ ลองฝึกฝนกันดูนะคะ พยายามทุกครั้งที่มีคำนินทา คำกล่าวหา หรือคำใส่ร้ายมากระทบ แต่ถ้าคำนินทา กล่าวหา หรือใส่ร้ายนั้น มีผลกระทบต่อการงาน ความเป็นอยู่ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ควรอธิบายความจริง ให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยสติ ไม่โวยวาย ไม่ใช้อารมณ์ หรือถ้อยคำที่เป็นเหตุ ให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ถ้าเราทำได้ จะดีมากๆต่อตัวเราเอง แม้การอธิบายของเรา อาจมีทั้งคนที่เชื่อ และคนที่ไม่เชื่อ แต่สุดท้ายแล้ว ความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียว และถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง เราก็เพียงแก้ไขในสิ่งที่เราเป็นให้ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไร เพียงเท่านี้ เราก็มีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง ความสุขอันเกิดจากความสงบของจิตใจเรานั่นเอง